วันนี้นะคะเราก็มาที่ไร่ค่ะ นี่มันที่เราปลูกไป เมื่อครั้งที่แล้ว ยังไม่งอกเลย ต้องใช้เวลาสักนิดนึง แต่วันนี้นะคะ เราไม่ได้มาดูมันหรืออะไรตรงไหนเลย แต่เราจะมาถอนผักชีค่ะ ครั้งที่แล้วที่เราพาไปดูว่ามีแปลงผักชีที่พ่อ ปลูกเอาไว้อะค่ะ มีผักชีผักกาดอะไรพวกนั้นอะ วันนี้จะมาถอนไปขาย ไม่ได้เยอะแต่ก็ หาค่ากับข้าว นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปกันเลย ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมง เราจะถอนไปให้แม่ค้าเขาจะไปขายคืนนี้ค่ะ ถอนตอนบ่ายก็ได้ เพราะว่าเขาสั่งมาไม่เยอะเขาสั่งมาประมาณ20กิโล 20กิโลทำตอนบ่ายก็น่าจะทัน ทำกัน3คนพ่อแม่ลูก ธุรกิจในครัวเรือนค่ะ ปลูกไว้งั้น หาค่ากับข้าว แต่ถ้าหมดรุ่นนี้ไปเดี๋ยวเราก็ทำรุ่นใหม่ไปเรื่อยๆ เพราะว่าหน้าหนาวอะผักชีมันจะงอกดี แต่ว่าถ้าเป็นหน้าร้อนนะคะ ราคาแพงมากผักชี แต่ ไม่เกิด เพราะอากาศมันร้อน ดินมันจะมีความร้อนมาก เวลาเรา ปลูกผักชีไปเงี้ยค่ะ มันอบอ้าวมาก มันไม่เกิด มันไม่งอก เดี๋ยวเราเดินต่อกันเลย ตอนนี้พ่อนี่ค่ะ นี่ ทำ ไดหญ้าอะไรตรงนี้เรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะ ปลูกผักต่อ เพราะว่ากล้วยเราก็ใกล้จะ หมดแล้ว ตอนนี้มันใกล้จะวายแล้วค่ะ มันเหลือแต่ต้นแก่ๆ ถ้าเราเอากล้วยรุ่นนี้ออกไปหมดปุ๊บ ตรงนี้ก็จะมาปลูกผัก เนี่ยพ่อทำไว้แล้ว ครั้งที่แล้วมาก็ยังรกอยู่เลย แต่ครั้งนี้แกทำไปนู่นแล้วค่ะ ทำไป2ร่อง แล้วอีก2ร่องฝั่งทางนู้นยังไม่ได้ทำ เนี่ยถ้าทำเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะปลูกตรงนี้ต่อ ทางด้านหน้าที่แกทำไว้แล้วนะคะ แกก็เริ่มขุดแล้วค่ะ เริ่มขุดดินแล้ว อันนี้ก็คือทำไปเรื่อยๆ ทำเองคนเดียว แล้วก็มาขุดดินเองด้วย เพราะว่า มันเป็นอะไรที่เอารถเข้ามาไถไม่ได้ มันมีแต่ท่อมีแต่อะไรพวกนี้ด้วยอะค่ะ นี่ พื้นดินที่พ่อขุดเอง เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันเลย ก็มีไม่เยอะมากนะคะ เพราะว่าปลูกมาได้นิดหน่อย ไม่ได้ปลูกเยอะ พ่อกับแม่ก็กำลังถอนผักชีกันเลยค่ะ ถ้าถอนตอนบ่ายอันนี้มันก็จะเหี่ยวเร็ว แล้วก็ต้องมีผ้ามาปิดด้วย ถอนใส่เข่งไปแล้วก็ต้องไปล้างก่อน นี่แม่ถอนผักชีได้แล้วกำใหญ่แล้วนะคะ ด้านนี้พ่อก็กำลังเลือกถอนว่าจะเอาต้นใหญ่ๆ เพราะว่าต้นที่เหลือก็ไว้ครั้งต่อไป
หลังจากที่เราถอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาเปิดน้ำใส่กะละมังเพื่อที่จะล้างผักชี นี่ค่ะแม่ก็กำลังล้างรากผักชีนะคะ เพราะว่ามันจะมีดินที่เราถอนขึ้นมา เราต้องรดน้ำก่อนเพื่อที่จะถอนง่าย มันก็จะทำให้ดินตรงนั้นน่ะมันเหนียวติดรากนะคะ เราก็ต้องมาล้างก่อน แม่กำลังนั่งล้างเลยค่ะ ส่วนพ่อก็มายืนให้กำลังใจ นี่ค่ะ การล้างผักชีก็คือล้างดินที่รากออกนะคะ เพราะว่าตรงส่วนใบอ่ะมันไม่ได้เลอะอะไร ล้างออกมาเสร็จแล้วนะคะ รากผักชีก็จะขาวประมาณนี้เลย นี่ค่ะที่แม่ล้างแล้วนะคะ ก็จะใส่เข่งไว้ หลังจากนั้นก็จะมาลอกผักชี พวกใบที่อยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ใบที่มันแบบเหมือนประมาณว่าเหี่ยวแล้วอะไรแล้วเนี่ย ลอกออกเพื่อให้สวยงาม ก่อนที่จะมัด เราจะมัดแบบนี้ค่ะ ประมาณครึ่งกิโลนะคะ มีตาชั่งด้วย ก็คือชั่งมัดละ5ขีดค่ะ 2มัดก็คือ1กิโล แม่กำลังลอกเลย
หลังจากที่ลอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่เข่งอย่างเงี้ยไปให้แม่ค้า นี่ค่ะ เราก็จะพันแบบนี้ ใส่ผักแบบนี้ค่ะ มัดหนึ่งก็จะอยู่ประมาณครึ่งกิโล เราจะทำเป็นโลนึงเราจะทำ2มัดค่ะ แต่ว่าเราจะใส่ให้เขาไปมัดละ6ขีด เพราะว่าตรงนี้มันเป็นผักที่มันเปียกด้วย เราไม่แน่ใจว่าพอมันแห้งไปแล้วมันจะเหลือขนาดไหนเนี่ยค่ะ วันนี้เราก็ทำไปส่งให้แม่ค้าเขา16กิโลค่ะ
เดี๋ยวจะมีแม่ค้ามารับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ